ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางนะคะผ่านทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์เก้าห้า หลังจากนั้นเนี่ยก็เลี้ยวมานะคะที่หมายเลข หนึ่งสองสองหก ผ่านหมู่บ้านจาโบค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะจุดหมายปลายทางของเราคือการเดินทางไปที่กิกอคอ บ้านห้วยเฮียอำเภอปางมะผ้านั่นเองค่ะโห หุย ดูทางซะก่อน ชันมาก สวัสดีค่ะ อยู่กับจ๋าและ Travel หนึ่งศูนย์หนึ่ง บางวันเที่ยว บางวันก็ไม่เที่ยวนะคะ และตอนนี้ค่ะ เราอยู่กันที่จุดชมวิวกิกอคอ บ้านห้วยเฮียอำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาถึงแล้วสิ่งแรกที่ต้องทำชมวิวสักก่อน โอ้ สวยมากนะคะ มากับฝนด้วย ฝนมาแล้ว ชมวิวกันนิดหน่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขอตัวนะคะ ไปติดต่อเรื่องที่พักกันก่อน เพราะคืนนี้เราก็จะพักกันที่นี่ด้วยกับโฮมสเตย์ที่กิกอคอค่ะ
เตรียมไว้แล้วค่ะ
ค่ะ ที่พัก
หลังแรกค่ะ
ค่ะ ที่จองไว้
ค่ะ ขึ้นไปดูได้เลยค่ะ
อันนี้หลังไหนนะคะ
หลังแรกเนี่ยค่ะ
หลังตรงนี้เนาะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ่อถ้าใส่ถุงเท้าระวังนะ พื้นเปียกพอดีเมื่อคืนฝนตกค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ที่พักของเรานะคะ ที่เราติดต่อไว้เนี่ยเพื่อนๆค่ะ ก็คือจะอยู่บริเวณจุดชมวิวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ หลังนี้ค่ะ ค่ะ และนี่คือโฮมสเตย์ที่เราจองไว้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ อ่า นี่คือห้องพักของเราในวันนี้นะคะเพื่อนๆ ก็เป็นห้องทรง A-frame นะคะ เล็กๆกำลังดีน่ารักค่ะ มีเตียง มีพัดลมนะคะ แล้วก็ ผ้าเช็ดตัวของเครื่องใช้ต่างๆ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ก็เรียกว่าสะดวกสบาย ห้องนี้นะคะก็เป็นห้องที่มีไฟฟ้าใช้นะคะเพื่อนๆ อ่า เมื่อก่อนเขาจะมีแบบว่าบ้านที่แบบไม่มีไฟฟ้าด้วยนะคะ แต่ว่าหลังนี้เนี่ยก็ครบครันค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราก็จะได้เทควิวสวยๆนะคะ แบบนี้บริเวณระเบียงด้านหน้าที่พักนั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนนะคะ ไปนั่งชมวิวที่นี่ค่ะ ซึ่งบริเวณใกล้ๆนี้นะคะ ก็จะมีร้านกาแฟกันด้วย ไป ไปดูกันค่ะ ค่ะ บริเวณจุดชมวิวกิกอคอเนี่ยนะคะ เมื่อก่อนนะเพื่อนๆเขาก็จะมีที่พักนะคะ แค่ สองหลังนะคะ ด้านหลังจากนี้เองก็จะเป็นบ้านพักแบบว่าไม้ฟากนะ ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะ ก็จะมีแค่ ไฟส่องสว่างดวงเดียวบริเวณระเบียงบ้านเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ที่ราคาคนละ สองร้อย บาทไม่รวมอาหารเช้าค่ะ อ่า แต่ว่าตอนนี้พี่เขาได้สร้างห้องพักเพิ่มอีก สามหลังนะคะ ที่เป็นทรง A-frame ที่จ๋าพักอยู่ ตรงนี้นะคะก็ราคา หนึ่งพัน บาทนะคะ ต่อหลังค่ะ พักได้สองคนนั่นเองค่ะ และเดี๋ยวนะคะจ๋าจะพาเพื่อนนะไปเดินเล่นนะคะ ในหมู่บ้านห้วยเฮียด้านล่างนี่เองค่ะ ที่เรามองเห็นจากตรงนี้นะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง พี่เขาให้ยืมมอเตอร์ไซค์นะคะ เดี๋ยวเราจะซิ่งมอเตอร์ไซค์คันนี้ลงไปเที่ยวในหมู่บ้านด้านล่างกันค่ะ อ่ะ
ขับเป็นไหม
ขับไม่เป็น <laughs> ไปกันค่ะ ปั๊มเปิดใหม่ค่ะ เราจะผ่านด่านนี้ไปได้ไหม
ขอทางหน่อย
<laughs> ขอทางหน่อย ปีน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 
เนี่ย ฝั่งนั้นให้เรียกว่าไปซ้ายไปขวา
อืม ขอโทษค่ะ อันนี้ด้านล่างนี่เดินลงไปได้ใช่ไหมคะค่ะ
ได้ครับ ที่ที่มองข้างบนจุดชมวิวสูงๆนี่เลยไปนู่นเลยครับ ตรงนี้ไปเลย
ตรงขึ้นตรงนี้เหรอคะไป
ครับเลยไปโบสถ์นู่นเลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยครับเลยสูงๆนู่นเลย
อ๋อคือบ้านนั้นนึกนึกว่าทางตันไม่ตันแล้วคะอ๋อ
ไม่ต่างกันที่นู่นเลยครับที่ว่าสวยๆนั่นน่ะ
<laughs> ค่ะ
ครับครับไปเลยครับ
ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้เราคิดว่าทางตันเราก็เลยกลับมา เราไปใหม่ <laughs> เดี๋ยวนะ เจอเจ้าถิ่นแก๊งนี้ อีกแก๊งหนีกันไปหมดเลย
หมาทุกตัวกระดิกหางหมด
นี่เราอยู่ตรงไหนของดอยเนี่ย โอ้ อยู่ อยู่บนดอยแบบอยู่กลางเขาเลยอะ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่แบบ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อะ แต่คืออยู่ในเขาอะ กลาง กลางดอย กลางป่ากลางเขาเลย โอ้ ทิวเขาสุดยอด อลังการมาก เราอยากไปลูกนู้นอะ แล้วดูมอไซค์เราไหวปะ จริงเหรอ เดินไหม หรือว่าเราควรเดิน ต้องเดินไหม หรือว่าเราจะขี่มอเตอร์ไซค์ไป มันจะชันไหมอะดี โอ้ โห เดินไหม
เดินก็ได้
เดินดีกว่า หลังจากที่คิดว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์หรือเดินนะคะ ได้ข้อสรุปแล้วว่าเราจะเดินค่ะ <laughs> กลับกันแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่ค่ะทำไมถึงชื่อว่ากิกอคอคะ
อ๋อเป็นชื่อเขาตรงนี้ค่ะ ถ้าภาษาไทยก็แปลว่าบนเขา
บนเขา อ๋อ เป็นภาเป็นภาษาของชาวมูเซอร์เนี่ยละค่ะอ๋อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
กิกอคอแปลว่าบนเขา
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ที่นี่นะคะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งเลยนะคะ ดังนั้นเย็นนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารอชมวิวพระอาทิตย์ตกดินกันบริเวณนี้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงเช้านะคะเพื่อนๆ อากาศก็ค่อนข้างหนาวเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมวิวกันนะคะ นี่นะคะคือ <laughs> กิ่งไม้ที่พี่เจ้าของโฮมสเตย์ทำสัญลักษณ์ไว้ เพราะว่าเมื่อคืนตอนที่เรามาดูเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยมันมืดไปหมดเลยนะคะ และนี่คือทางที่เราจะต้องเดินเข้าไป พี่เขาบอกว่าอีกประมาณ สองร้อย เมตรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สองร้อย เมตรจริงหรือเปล่า และที่สำคัญวันนี้เราจะได้ดูทะเลหมอกแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นหรือเปล่านะคะ แหม ทางแฉะใช้ได้ ไปกันค่ะ จุดนี้เนี่ยนะคะเพื่อนๆค่ะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ unseen นะคะเหมือนเรามาแบบว่าเปิด map ใหม่เลยนะคะยังไม่มีแบบว่าเส้นทางการไปชมอย่างเป็นทางการอะไรใดๆเลยนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยพี่เขาบอกว่าจากความใหม่ของจุดนี้เนี่ยก็ยังไม่มีไกด์ท้องถิ่นนะคะที่แบบว่าจะพานักท่องเที่ยวไปชมเลยเราก็เลยต้องมาลุยกันเองนะเริ่มเห็นวิวสวยๆแล้วค่ะ โอ้ ไปไปกันต่อ เจอฝูงวัวด้วยนะคะ มอร์นิ่งของจริง นิ่งเลย นี่ค่ะด้านหน้าของเราค่ะ สวยมาก ค่ะงั้นเดี๋ยวเรากลับกันค่ะ จากจุดเมื่อกี้นะคะขับรถลงมาเพียงแค่เวลาสองนาทีแล้วก็กลับมาอยู่ด้านล่างแล้วค่ะ เรียกว่าใครที่ชื่นชอบหมอกทะเลหมอกนะคะมาที่นี่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และนี่คือทริปนะคะจุดชมวิวกิกอคออำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราในครั้งนี้นั่นเองค่ะสวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเรียกว่าการเดินทางอาจจะเดินทางมายากสักหน่อยนะคะแต่รับรองว่าพอมาถึงแล้วเนี่ยคุ้มค่ากับการมาเยือนอย่างแน่นอนค่ะครั้งหน้าจาและ Travel หนึ่งศูนย์หนึ่ง บางวันเที่ยวบางวันก็ไม่เที่ยวนะคะจะพาเพื่อนไปเที่ยวที่ไหนติดตามกันด้วยนะคะอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยแล้วกันค่ะวันนี้ขอไปชมวิวทะเลหมอกสวยๆกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ